สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ในการใช้ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ในการถ่ายวิดีโอนะครับ จากคลิปที่ผ่านมาที่เราไปพัทยากันนะครับ ก็อยากจะลองเอาถ่าย vlog วิดีโอดูนะครับ ก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูลอะไรเลย แล้วพอมาถ่ายเนี่ย ตอนที่ถ่ายอยู่เราก็ใช้รายละเอียดให้เป็น โฟร์ เค หกสิบ ในทุกกล้องเลยนะครับ ทั้งเลนส์กว้าง เลนส์ tele เลนส์ธรรมดานะครับ สามช่วงเลย ก็พบว่า ภาพก็สดใสดีครับ แล้วก็รายละเอียดก็สูง แต่พอมาโหลดดูในคอมเนี่ย ปรากฏว่าภาพมันมีลักษณะเหมือนอัด sharp เข้าไปนะครับ ทำให้ ดูเหมือนเป็นหยักๆ เวลาซูมเข้าไปดู แล้วเอาไปใช้กับ footage ที่ได้จากกล้อง ถ่ายรูปจริงๆเนี่ย มันก็มีความต่างกันพอสมควร ก็ต้องใช้ วิธีการตัดต่อมาทำแก้นะครับ ตัดแต่งเอฟเฟกต์ต่างๆ จากความเข้าใจที่คิดว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะพัฒนาวิดีโอให้ถ่ายดีขึ้น พอเอามาตัดต่อแล้วเนี่ย ภาพมันมีลักษณะ over sharpen นะครับ ชัดเกินไปจนไม่สามารถ นำมาใช้ตัดต่อให้มันหรือว่าทำสีนิดหน่อยอะไรเงี้ยให้มันดูดีได้นะครับ ผมก็เลยลองหาข้อมูลดูครับ ก็ปรากฏว่าจริงๆมันก็มีแอปช่วยถ่าย วิดีโอให้มันดู professional ก็มีแอปต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย แอปตัวเนี้ย ที่ผมอยากจะนำเสนอเลยเนี่ย มันก็คือ ProShot คือจ่ายครั้งเดียว ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท ตลอดชีพ คือ คุ้มค่ามาก แล้วสิ่งที่ได้ก็คือไฟล์วิดีโอที่เป็น log ด้วย ก็คือถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ raw วิดีโอ แต่มันก็เป็น log ที่เก็บรายละเอียดทั้งในส่วนที่มืดและสว่าง ให้เราเอามาทำสีต่อได้เหมือนกับกล้องจริงๆ ไม่มีการทำ over sharpen เหมือนใน Samsung App อีกต่อไป ไม่รู้ว่ามันบอกไม่ถูก interface การใช้งานมันก็ดีด้วย แล้วก็ทำให้เราสามารถใช้แต่ละเลนแต่ละค่า ซึ่งจะ set manual ต่างๆได้หมด ไม่ว่าจะเป็น Speed Shutter ไอ เอส โอ White Balance อะไรเงี้ย set set เองได้หมดเลย ชอบมากตรงนี้ ส่วนไฟล์ที่ได้ก็มีขนาดใหญ่ขึ้น เพราะรายละเอียดมันเยอะขึ้น แค่นี้มันก็พอแล้วครับสำหรับไฟล์วิดีโอจากกล้องมือถือขนาดนี้ มัน มันก็มีหน้าตาประมาณนี้แหละครับ ปุ่มทางซ้ายมือเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นปุ่ม ที่จะโชว์เส้น grid เอาไว้ช่วยถ่ายวิดีโอนะครับ ล็อกแสง นะครับ แล้วก็ setting ต่างๆ พวกนี้ ปรับได้เยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นในหมวดของภาพนิ่ง ผมจะผ่านไปก่อนนะ ส่วนวิดีโอกล้องหลังนะครับ ก็จะมีกล้อง ศูนย์จุดหก กว้างนะครับ หนึ่ง เอ็กซ์ ห้าจุดหนึ่ง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ทีนี้ถ่ายกล้องหลังเนี่ย เป็น แปด เค ได้วู้เห็นไหมวิดีโอธรรมดากลับมา โฟร์ เค หกสิบ นะครับ ได้ทุกกล้องเลยครับ เฟรมส่วน slow-mo อ่า สี่ เค ไม่ได้ ได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ แต่ว่าได้ frame rate สูงถึง สองร้อยสี่สิบ ทีนี้ตอนที่บันทึกนะครับ กล้องก็จะมีสถานะแถบแดงขึ้นเห็นไหมครับ ถ้าเป็นโหมด manual ก็สามารถปรับ speed shutter นี่เห็น interface ของอาการเลือกค่า speed shutter เนี่ยมันง่ายดี เรื่องของ white balance อีก แก้ white balance ได้ ไอ เอส โอ ด้วย ไอ เอส โอ เนี่ยก็คืออพยายามให้ต่ำที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้ แต่ถ้าจำเป็นจะต้องดันนะ บอกเลยว่าอย่าให้เกิน แปดร้อย เพราะถ้าเกิน แปดร้อย เนี่ย น้อยเม็ดใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำครับแอปนี้เลยฮะ แอปชื่อว่า ProShot ตัวนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ โปรแกรมนี้สุดยอดครับ